สวัสดีค่ะวันนี้พบกับมะนาวแซ่บใน EP ที่ 78 นะคะคุณลูกค้าวันนี้เรามีเสื้อสาวอวบมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะราคา 50 80 ไปจนถึง 100 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวแรกกันเลยแล้วกันนะคะ นี่นะคะรายการที่1นะคะรอบอก 48 50 ค่ะความยาวอยู่ที่ 28 นะคะเป็นผ้าคอตตอนค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะตัวนี้สวยมากๆเลยนะไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะแขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะใครที่รับตัวนี้พิมพ์รายการที่1มาค่ะ80 บาทนะคะรายการที่1 80 บาท ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่2นะคะรายการที่2ค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆแบบว่ามีเสื้อทับนะคุณลูกค้า ไซส์ตามเสื้อเขาเป็นไซส์ 2XL ค่ะรอบอกจะอยู่ที่ 50 52 ความยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะตรงนี้เหมือนมีเสื้อซ้อนนะจริงๆอ่ะเขาทำให้มันเป็นเหมือนใส่ซ้อนด้านในนะคะข้างในเป็นแบบนี้นะคุณลูกค้า ตัวนี้รอบอก 50 52 ยาว 29 ผ้าโพลีค่ะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่2มาค่ะรายการที่2 80 บาทนะคะรายการที่2 80 บาทโฟกัสไม่เอ่ย โอเค ต่อไปนะคะต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3นะคุณลูกค้าไซส์ตามเสื้อเป็นไซส์ XL ค่ะตัวนี้รอบอก 48 50 ความยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะคะตรงด้านหน้าจะมีเป็นระบายตกแต่งแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะด้านหลัง ตัวนี้ถ้าใครรับนะคะรอบอก 48 50 ยาว 29 ผ้าโพลีใครรับพิมพ์รายการที่3ค่ะคุณลูกค้าท่านใดรับนะพิมพ์รายการที่3ค่ะ80 บาทนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะรายการที่4คุณลูกค้าตัวนี้ดูสีลายดีมากเลยนะคะตัวนี้รอบอก 46 48 ไปจนถึง 50 ใส่ได้นะคะคุณลูกค้าความยาว 26 นะคะความยาวอยู่ที่ 26 ตรงแขนก็จะเป็นปีกนกประมาณนี้นะเขาเรียกว่าแขนอะไรแบบนี้นะคุณลูกค้า ด้านหลังนะด้านหลัง ค่ะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่4นะคะรายการที่4ค่ะรายการที่4 80 บาทนะรายการที่4 80 บาท โฟกัสไหมคะ ตัวต่อไปค่ะรายการที่5ค่ะ รายการที่5ตัวนี้ขออนุญาตปล่อยอยู่ที่100 บาทนะคุณลูกค้าสีเขาจะเป็นสีชมพูโทนอ่อนๆนะรอบอกจะอยู่ที่ 48 50 ความยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ตรงนี้จะเป็นปักในเนื้อผ้าค่ะคุณลูกค้าปักในเนื้อผ้าลายดอกกุหลาบนะดอกกุหลาบหรือดอกอะไรอะสวยนะตรงนี้สวยมากๆเลย สภาพดีนะคะสภาพค่อนข้างดีนะสภาพดีเลยแหละ นะรอบอกจะอยู่ที่ 48 50 ยาว 29 เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะ ไซส์เขาจะเป็นไซส์ XL นะคุณลูกค้า นี่ถ้าชอบตัวนี้แจ้งมาได้เลยนะพิมพ์มาได้เลยรายการที่5 100 บาท รายการที่5 100 บาทค่ะ ตัวต่อไปค่ะรายการที่6ค่ะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นเชิ้ตสีม่วงแบบนี้นะคุณลูกค้ารอบอกจะอยู่ที่ 44-46 ค่ะความยาว 27 เป็นผ้าโพลีผสมคอตตอนค่ะตัวนี้ถ้าใครรับพิมพ์รายการที่6มานะรายการที่6 80 บาทนะคะด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวแขนน้องจะเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่6 80 บาทนะคะ80 บาท ม่วงลายสกอตนะ ตัวต่อไปค่ะตัวต่อไปเป็นรายการที่7รายการที่7นะคะรอบอกจะอยู่ที่52 54ความยาว26เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ค่ะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะตัวแขนน้องจะเป็นประมาณนี้นะคุณลูกค้าแขนจะเป็นพองๆนะตรงนี้นะช่วงแขนนะคะ นะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวนะเราขอดูหน่อยไซส์ทำเสื้อเขาไซส์ XL นะแต่รอบอกได้ถึง52 54ยาว26ผ้าโพลีใครชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่7ค่ะรายการที่7นะคะ80 บาท ตัวต่อไปค่ะเป็นรายการที่8รายการที่8ค่ะคุณลูกค้าตรงนี้ลายดีมากเลยนะคะนะขอ รายการที่8นะคะขอรอบอก54 56ความยาว26เป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะตัวผ้าเขาจะเด้งๆอย่างนี้นะคุณลูกค้าแล้วก็มีตรงเนี้ยตกแต่งด้วยลูกปัดเขาเรียกว่าลูกปัดหรือเปล่าอ่ะ นะตัวนี้ถ้าใครรับค่ะรอบอก54 56ยาว26ผ้าโพลีพิมพ์มาได้เลยรายการที่8 50 บาทรายการที่8 50 บาทคุณลูกค้า ลายสวยมากลายสวยมากอันนี้นะชอบนะลายสวยนะคะตัวนี้นะคะรายการที่8นะรายการที่8 50 บาท ตัวต่อไปค่ะรายการที่9ค่ะรายการที่9รอบอก52 54ค่ะความยาว28เป็นผ้าไนล่อนผสมผ้าโพลีนะคะคุณลูกค้าเป็นไนล่อนกับโพลีแล้วก็มีสเปนเด็กนะมีความนุ่มเด้งนิดนึงนะคุณลูกค้านะรอบอก52 54ยาว28ค่ะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่9มานะรายการที่9นะคะรายการที่9 80 บาทนะเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบคล้ายๆผ้าลูกไม้นะคุณลูกค้าสภาพค่อนข้างดีเลยนะสภาพสวยนะคะยังกริบอยู่เลยนะคะใครที่ชอบตัวนี้พิมพ์รายการที่9มานะ80 บาทเมื่อกี้เราโชว์ไปยังโชว์อีกรอบหน่อย รายการที่9 80 บาท ตัวต่อไปค่ะรายการที่10รายการสุดท้ายของวันนี้รายการที่10รายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะตัวนี้สวยเหมือนกันนะรอบอก48 50ยาว26ค่ะรอบอก48 50ยาว26นะคะด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าลายดีมากๆนะสีออกเป็นสีเทานะตัวพื้นเขาจะประมาณสีเทานะคุณลูกค้านะใครที่ชอบตัวนี้นะคะพิมพ์มาได้เลยรายการที่10เอาไป80 บาทรายการที่10 80 บาทนะคะ นะสำหรับวันนี้นะคะเราใน EP ที่ 78 ก็มีคลิปให้ชมเพียงเท่านี้นะคุณลูกค้าชอบตัวไหนนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยรายละเอียดการสั่งสินค้าเราจะปักไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ค่าส่งเหมือนเดิมค่ะ กรณีโอนเงินค่าส่งจะอยู่ที่ 40 บาท กรณีเก็บปลายทางค่าส่งจะอยู่ที่เริ่มต้น 50 บาทนะคะ คุณลูกค้าชอบแบบไหน สามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะอ้อเราลืมหลายคลิปแล้ว ท่านใดที่เล่นไลน์ไม่เป็นหรือว่าส่งข้อความทาง Facebook ไม่เป็นไม่มีช่องทางการติดต่อเลย คุณลูกค้าสามารถเข้าไปได้ที่หน้า Facebook ขอโทษค่ะ เข้าไปที่หน้าช่อง YouTube ของมะนาวแซ่บนะคะ ตรงนี้จะมีเบอร์ติดต่อให้คุณลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลย เบอร์เราจะพยายามเปิด standby ไว้ให้คุณลูกค้านะคะ ชอบตัวไหนพิมพ์มาแจ้งมาโทรมาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะเสื้อทุกตัวของร้านมะนาวแซ่บนะคะ ผ่านการซักรีดแล้วโดยมะนาวเองโดยครอบครัวของมะนาวนะคะ ช่วยกันทำเนาะเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ คุณลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้ว อาจจะมันก็จะไม่ใหม่เหมือนเสื้อมือหนึ่งนะ คุณลูกค้านะมันอาจจะไม่ได้กริบ 100%นะ แต่ว่าผ่านการทำความสะอาดแล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อแล้ว เพราะฉะนั้นคุณลูกค้านะคะ ขอคุณลูกค้าที่รับได้จริง ๆ นะ นาวก็จะพยายามแบบว่าแจ้งตำหนิทุกตัวให้คุณลูกค้าได้ทราบนะคะ ว่ามีจุดไหนบ้างนะ ถ้าตรงไหนที่ผ่านตาไปบ้างต้องขออภัยคุณลูกค้าจริง ๆนะคะ แต่เราพยายามเลือกตัวที่ดีที่สุดมาให้คุณลูกค้าได้ชมนะเนาะแล้วก็เพื่อไม่เป็นการพลาดในแต่ละคลิปของช่องนาวนะ คุณลูกค้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามคือกดกระดิ่งไว้นะเพื่อไม่ให้พลาดสักคลิปเลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะพอเวลาเห็นเสื้อจะได้ F มาก่อนเพื่อนนะ จะได้ไม่พลาดทุกตัวนะ ตัวไหนที่ชอบจะได้ก่อนนะ คุณลูกค้านะสำหรับวันนี้เราขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ